ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ เปิดทำการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 โดยเป็นศาลชั้นต้นในระบบศาลยุติธรรม มีการพิจารณาคดีพิเศษแตกต่างจากศาลชั้นต้นทั่วไป เจตนารมณ์ในการตั้งศาลเยาวชนและครอบครัว เป็นไปเพื่อทำหน้าที่ในการพิจารณาพิพากษาคดีที่เด็กเยาวชนกระทำความผิดทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ ในแนวคิดการคุ้มครองสวัสดิภาพและวิธีการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูและสงเคราะห์เด็กและเยาวชนแบบบูรณาการให้เห็นผลอย่างแท้จริง มุ่งเน้นหาสาเหตุในการกระทำผิดแทนการลงโทษ และคุ้มครองสถานภาพของครอบครัวให้เกิดความสงบสุขรวมถึงพิทักษ์สิทธิและสวัสดิภาพของบุตรในครอบครัว เป้าหมายสำคัญของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการจึงเป็นการมุ่งพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดีคืนสู่สังคม หัวหน้าศาลผู้พิพากษาและผู้พิพากษาสมทบ จึงร่วมกันมุ่งมั่นหาแนวทางแก้ไขปัญหา เพราะเล็งเห็นว่าเด็กและเยาวชนยังอ่อนด้อยในเรื่องของวุฒิภาวะแนวคิดความรู้ความสามารถฉะนั้นการให้โอกาสเด็กสามารถแก้ไขปัญหาให้กลับตัวเป็นคนดีหันมาตั้งใจเรียนจนสามารถประกอบอาชีพมีรายได้ดูแลตัวเองเด็กจะไม่สร้างปัญหาให้เป็นภาระของสังคมต่อไปในอนาคต กระบวนการพิจารณาคดีของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์การป้องกันแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กเยาวชนและครอบครัว มีการจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาจัดทำแผนงานต่างๆขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานสามารถจำแนกแผนงานได้ดังนี้ 1. แผนงานสืบค้นหาสาเหตุแห่งการกระทำผิด 2. แผนงานรับรายงานตัว 3. แผนงานป้องกันเด็กหรือเยาวชนมิให้กระทำผิด 4. แผนงานสร้างและประสานเครือข่ายชุมชน 5. แผนงานติดตามผลในสถานพินิจและสถานที่อื่นที่กฎหมายกำหนด การดำเนินงานของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการประกอบด้วย 1. การดำเนินกระบวนการพิจารณาพิพากษาคดีอาญาจะมุ่งเน้นที่การหาสาเหตุการกระทำความผิดของเด็กหรือเยาวชนพร้อมดำเนินการแก้ไขให้ตรงกับมูลเหตุแผนการจัดโครงการกิจกรรมต่างๆเช่นการฝึกอบรมการฝึกสอนและให้การสงเคราะห์เพื่อให้เด็กและเยาวชนเหล่านั้นกลับตัวเป็นพลเมืองดี 2. การดำเนินกระบวนพิจารณาคดีแพ่งจะมุ่งเน้นการคุ้มครองสถานภาพของครอบครัว การรักษาผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับสิทธิและทรัพย์สินของผู้เยาว์ในคดีแพ่ง โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพ อนาคต และความผาสุกของผู้เยาว์เป็นสำคัญ รวมทั้งทำมาตรการต่างๆเพื่อช่วยเหลือสามีภรรยาและบุตรให้ปรองดองกัน ทั้งนี้มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีครอบครัว ก่อนถึงวันนัดพิจารณาคดีทุกคดี คณะผู้พิพากษาสมทบของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการได้รับการคัดเลือกมาจากผู้ที่มีศักยภาพมีความรู้ความสามารถรวมถึงเป็นผู้ที่มีความชำนาญตลอดจนประสบความสำเร็จในด้านต่างๆแบบเฉพาะทางโดยมาจากหลากหลายอาชีพเพื่อเข้ามาทำหน้าที่ในการช่วยพินิจพิจารณาพิพากษาตัดสินคดีโดยจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้คำแนะนำอบรมสั่งสอนแก้ไข เยียวยา แก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนได้เป็นอย่างดี ในปัจจุบันศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการมีผู้พิพากษาสมทบทั้งสิ้น 81 คนปฏิบัติหน้าที่ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ โดยเป็นผู้ใช้อำนาจตุลาการร่วมกับผู้พิพากษาในการนั่งพิจารณาพิพากษาคดีทำหน้าที่อบรมสั่งสอนบำบัดแก้ไขฟื้นฟูสงเคราะห์เด็กและเยาวชนให้กลับใจเป็นพลเมืองดีของสังคมและร่วมกันจัดทำโครงการกิจกรรมบำบัดฟื้นฟูต่างๆเพื่อแก้ไขให้ตรงกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นโครงการคลินิกจิตเวชมีวัตถุประสงค์เพื่อบำบัดเด็กและเยาวชนที่ติดยาเสพติด กลุ่มเป้าหมายคือเด็กและเยาวชนที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือศาลพิจารณาแล้วมีคำสั่งให้เข้าสู่กระบวนการนิติเวช โครงการบรรพชาและค่ายพุทธบุตร เป็นโครงการร่วมกับวัดเกตุมมดีศรีวราราม จังหวัดสมุทรสาคร ในการช่วยพัฒนาให้เด็กและเยาวชนมีศีลธรรม จริยธรรม และนำหลักสอนของพระพุทธศาสนามาขัดเกลาจิตใจ และสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองได้ ไม่หวนกลับไปทำผิดซ้ำอีก โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพื้นฐานและบำเพ็ญประโยชน์ โดยการเข้าร่วมฝึกค่ายทหาร เป็นแนวทางหนึ่งในการพัฒนา โดยมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนแนวคิดเสริมสร้างระเบียบวินัย รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง โดยได้ความร่วมมือจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเคลื่อนที่ 13 กองบัญชาการกองทัพไทย โครงการครอบครัวสัมพันธ์ สร้างทัศนคติผู้ปกครองต่อการเลี้ยงดูให้เหมาะสมกับวัย เปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมกับศาลในการแก้ไขปัญหาและป้องกันการกระทำผิดซ้ำ โครงการฝึกอาชีพเพื่อพัฒนาทักษะเยาวชนและจัดหางาน เป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ตลอดจนผู้ปกครอง สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพเพิ่มรายได้ โดยการจัดหาวิทยากรที่สามารถให้โอกาส ความรู้ ทักษะในหลากหลายอาชีพ โครงการเยี่ยมเด็กในสถานที่พัก เพื่อดูแลหลังพิจารณาคดีทั้งในโรงเรียนฟ้าใสวิทยา สถานพินิจและศูนย์ฝึก โครงการสมทบสัญจร เป็นการเสริมสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้ตามชุมชนและสถานศึกษาต่างๆ ให้ความรู้ด้านกฎหมาย เข้าใจถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด โครงการสัมมนาวิชาการ เพื่อประสานงานเครือข่าย ร่วมมือองค์กร หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ด้านฝ่ายกิจการผู้พิพากษาสมทบ ดำเนินการจัดหารายได้และงบประมาณ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของศาลและรัฐพิธีต่างๆ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ เน้นให้ความเป็นกันเอง สะดวก อบอุ่น เหมือนคนในครอบครัว ทำให้คลายความกดดัน ในระหว่างรอพิจารณาคดี พร้อมให้บริการให้คำปรึกษา มุ่งมั่นที่จะแก้ไขและให้โอกาสคืนคนดีสู่สังคมอย่างถาวร ได้มีการนำกระบวนการยุติธรรมเชิงเยียวยา แก้ไขมาใช้ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ และสัมพันธภาพที่ดีต่อเด็กและเยาวชน รวมทั้งผู้เสียหายและชุมชน สมดังเป้าหมายการทำหน้าที่ดังกล่าวคือ มุ่งพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดี คืนสู่สังคม